สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็นะฮะ เล่นนะครับผมรถเกี่ยวนะ เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า สมบุญพัฒนานะครับผมไม่ใช่นะครับพูดผิดนะฮะ ณาบุญนะครับผมนะฮะแบบตู้แอร์นะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยแล้วกันนะครับผม
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นอ่ารถนะครับผมรถเกี่ยวนะณาบุญพัฒนานะครับเป็นแบบร่มไอ้ตู้แอร์นะครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูกครับวันนี้ ก็เป็นแบบตู้แอร์นะฮะตัวนี้ก็นะครับเป็นล้อแท็กรุ่นเก่านะครับผมแล้วก็แต่นี้ก็จะปล่อยครับในราคาที่ อ่าติดต่อมาได้นะเพจล่างคลิปนะครับผมนะฮะก็ราคาแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่าลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่นี่ ก็ลดราคาคนละอย่างกันนะครับ ลูกค้าเก่านี่ก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับผมนะฮะ ส่วนลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้เคยซื้อกับน้าป๊อปนะฮะก็จะ ขายอีกราคาหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็คันต่อไปก็จะลดให้นะครับผมนะฮะตามนั้นเลยนะครับผมนะฮะ
Okay.
นี่ก็จะเป็นณาบุญพัฒนานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะ ก็รูปทรงประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เป็นตู้แอร์ยกขึ้นยกลงได้นะครับผมนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะ อ๋อมีบั๊กตรงนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมไปแก้นะตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมนะ เดี๋ยวแก้สักครู่นะครับผม โอเคนะครับหลังจากแก้มาแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ของณาบุญนะครับอ่า เอ็น บี นะทุกคนนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ ก็ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ สนใจก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะครับคันนี้ปล่อยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆนะครับผมนะฮะ ขึ้นไปบนรถก่อนเลยนะครับผม สตาร์ทเครื่องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะรีวิวทีละ step ดีกว่านะครับผมก็จะมียกปากเกี่ยวนะฮะตอนนี้ลง mod เสริมครับผมนะ ใช้เมาส์สไลด์ขึ้นลงได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็นะฮะกดตัว G หนึ่งครั้งนะครับผมนะฮะเป็นการสลับไปที่โหมดของตู้แอร์นะ ก็จะคลิกขวาแล้วก็โยกขึ้นลงได้เลยนะครับผมนะฮะ ตัวณาบุญนี่ตู้แอร์ก็จะขยับขึ้นลงได้นะครับผมนะแบบนี้เลยสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะฮะ สไลด์เมาส์ขึ้นลงนะคลิกขวานะครับผมนะ โอเคประมาณนี้นะผมแล้วก็นะฮะ เดี๋ยวจะกางอุ้มให้ดูเลยนะครับผมนะฮะ ณาบุญพัฒนานะครับตัวนี้เป็นรุ่น สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะ จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรานะฮะจะไปทดสอบระบบการเกี่ยวให้รับชมเลยนะครับผมนะฮะ นี่ส่วนปากเกี่ยวก็ ขยับขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดเมาส์นิดนึงนะมันลื่นๆนะครับผมนะฮะ เออ โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บอุ้มนะฮะแล้วก็ยกหัวขึ้นหน่อยนะ เราจะขึ้นเทรลเลอร์นะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นระบบไฟนะครับผมนะฮะ นี่เลย แอล อี ดี รอบคันนะครับผมหน้าหลัง โอเค เดี๋ยวเราย้ายรถกันไปที่ ทดลองเกี่ยวข้าวนะครับผมนะฮะ อ๋อลืมพาดูภายในนะครับผมดูภายในก่อนนะ ภายในก็นะฮะนี่นะครับผมนะฮะระบบนะครับผม มอนิเตอร์สามตัวนะเป็นกล้องนะไว้ดูนะครับผมนะฮะแล้วก็มีเกจมีสวิตช์ต่างๆนะครับผมนะฮะตามนี้เลยแล้วก็ มีวัดรอบนะฮะ booster นะครับอ่า ของเทอร์โบนะครับผมนะแล้วก็โวลต์นะครับผม ของแบตเตอรี่นะ นี่มุมมองภายในก็ สวยงามนะฮะส่วนประตูก็ ไม่ได้ทำแบบเปิดได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวรออัปเกรดกันต่อไปได้เลยนะครับผมนะฮะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราย้ายรถกันเลยนะครับผม เนี่ยใช้พวงมาลัยขับซะเลยนะฮะ โอเคสวยงามนะท่านผู้ชมนะฮะคุ้มแน่นอนครับคันนี้ ราคาไม่ถึงพันนะครับผมนะฮะ ราคาไม่ถึงพันนะฮะได้รถสวยๆแจ่มๆแล้วฮะไปเล่นไปเล่นกันได้เลยนะครับผม ติดต่อมาที่เพจน้าป๊อป สาม ดี นัมเบอร์สองได้เลยนะครับผมนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ ล่างคลิปนะฮะเข้าไปติดตามเพจแล้วก็ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
Okay.
ไปเดี๋ยวเรา หยุดขายแป๊บหนึ่งนะฮะมารีวิวก่อนนะครับผม <laughs> เออ นี่ถอยขึ้นนะอย่างเท่เลยนะทุกคนนะฮะค่อยๆนะ นี่ อันตรายนะครับไปแรงไม่ได้นะ สวยงามสวยงาม ตรงเปล่าตรงเปล่า คันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์นะฮะของช่อง ที ซี Gaming นะครับผมนะฮะเป็นเทรลเลอร์แจกนะใครที่สนใจอยากได้นะครับก็ ไปติด ไปติดตามแล้วก็ไปกด Subscribe ช่อง ที ซี Gaming นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังแจกอยู่หรือเปล่านะครับผมนะฮะ สำหรับคันนี้นะ ทีมงานชอชัยภูมินะครับผมนะครับผมนะ
Okay.
สวยงามครับเอาไว้ออกคลิปได้นะฮะ ไว้อัดคลิปนะครับผมนะ ก็ถูกใจคันนี้นะครับผมไม่ได้ ค่อยได้ทำเทรลเลอร์ออกสักเท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยว รอบหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวจะทยอยทำเทรลเลอร์นะฮะตามแบบของรถจริงนะครับผมนะไว้ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผมนะใครที่อยากชม แบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับผม นี่เป็นไงเสียงแตรนะฮะ ปิดไฟไว้ก่อนนะฮะเปิดแค่ไฟฉุกเฉินนะครับโอเคเดี๋ยวเราย้ายรถกันเลยนะครับผม ไปไปไป ตัวนี้แท็กรุ่นเก่านะครับก็จะหมุนตามนะครับผมนะ ส่วนแบบแท็กรุ่นใหม่ก็ปล่อยนะครับผมแต่อีกราคาหนึ่งนะ ก็ต่างกันนะครับผม แบบต่างกันที่ตรงล้อแท็กเท่านั้นนะครับผมส่วนอย่างอื่นก็ เหมือนกันหมดนะครับผมโมเดลเดียวกันนะ โอเคทางนี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะทุกคนนะต้องค่อยๆไปจริงๆนะฮะ เหมือนฝนมันตกด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้ทางนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม โอ้โหเบาลูกพี่เบา สนใจก็ติดต่อเพจร้านคลิปได้เลยนะครับคันนี้นะฮะราคาไม่ถึงพันนะครับผมนะฮะลดโปรโมชั่นสุดๆเลยนะครับผม รีบๆกันหน่อยนะครับจำนวนจำกัดนะครับผม เส้นทางนี่ ค่อนข้างจะลื่นนะทุกคนนะต้องค่อยๆไปนะครับผม แปลงที่เราจะไปเกี่ยวนี่ไม่ใหญ่นะ เป็นแปลงเล็กๆนะฮะ ข้าวนาปรังนะครับผม โอ้ เบาลูกพี่ตรงนี้มันเหมือนมีรถเคยแบบจมนะฮะ แต่ว่าน้ำมันแห้งไปแล้วนะ ก็ต้องระวังนะฮะเราบรรทุกหนักนะครับผม เดี๋ยวนะผมว่าน่าจะผิดทางครับ ขับพวงมาลัยนี่เล่นสนุกนะทุกคนนะฮะ เราได้ขับรถจริงเลยนะ <laughs> เออนะครับโอเคไปทางนี้นะฮะ โอ้โหรอดตรงนี้ได้หรือเปล่าเอ่ย มี เหมือนท่อประปานะทุกคนนะฮะโอ้โหท่อท่อประปาบ้านเขานี่เดินลอยฟ้านะ <laughs> ได้หรือเปล่าเอ่ยได้หรือเปล่าเอ่ยโอ้โห เกือบติดนะทุกคนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องลงไปเอาหัวลงนิดนึงนะครับผมนะฮะโอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะ ท่อประปาขาดเลยนะบอกไว้ก่อนนะ สุดแล้วนะครับผมนะครับโอ้โหได้แค่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันมาลุ้นกันนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับผม จึง ไม่ได้เนาะถือว่าถูนะฮะแต่ว่า <laughs> มันไม่ติดนะทุกคนนะ รอดไปนะครับผมนะ รอดตัวไปรอดตัวไป เขาไม่เน้นการขุดลงดินนะฮะเขายกลอยฟ้านะครับประปานะครับผมหมู่บ้านนี้นะ เออค่อนข้างแปลกนะฮะ เขาน่าจะทำสลับกันหรือเปล่านะฮะเอาไฟลงดินนะฮะ <laughs> ประปาขึ้นบนนะครับผมนะฮะ <laughs> ก็เป็นได้นะครับผมนะฮะ โอเคผ่านหมู่บ้านนี้ไปเนาะ หมู่บ้านแปลกๆนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะย่นเวลานะเพราะว่าทางนี้ค่อนข้างไกลนะครับผมนะฮะ โอ้ตรงนี้ก็น่าหวัดเสียวกันนะครับผม เป็นแอ่งน้ำนะครับผมนะฮะ ก็จะเสี่ยงต่อการนะครับผมนะฮะจมด้วยเนาะเพราะน้ำอาจจะอมดินนะทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคโอเคมีเนินนิดนึงตรงนี้นะไปต่อกันไปต่อไปต่อนะครับผม โอ้โหซิกแซกด้วยนะทุกคนนะครับตรงนี้ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะฮะ ทางค่อนข้างที่จะกันดารนะครับผมนะฮะเลาะลัดทุ่งไปเลยนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมมอดแบบไทยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง น้าป๊อป สามดี ด้วยนะครับผมนะฮะ ได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปใหม่ๆนะครับผมนะฮะ ขวาขวานะเอ้ยซ้าย <laughs> ใครที่อยากเห็นเทรลเลอร์แบบไหนนะครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ป๊อปกำลังจะสร้างนะครับผมเทรลเลอร์นะฮะ แต่จะ เน้นหัวโบราณนะหัวเก่านะครับผมนะฮะอยากทำพวกหัวโบราณนะครับผม หัวรุ่นใหม่นี่คนทำเยอะแล้วนะครับผมนะฮะ ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมนะ ว่าจะเป็นคันไหนนะครับผมนะเอาไว้ขับลงคลิปนะครับผมนะฮะแล้วก็เอาไว้เล่นแบบ ชีวิตจริงใน อี พี ของหนึ่งร้อยวันนะครับผมหนึ่งร้อยคลิปนะครับผมนะฮะ ก็เริ่มลงคลิปแล้วนะครับผมภารกิจหนึ่งร้อยวันนะครับผมนะฮะ ส่วนคลิปแยกปกติธรรมดาก็ยังทำอยู่นะฮะ สลับกันไปนะครับทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมเลยโค้งนี้ก็น่าจะใกล้ถึงเลยนะฮะ ระยะทางนี้ค่อนข้างที่จะไกลเหลือเกินนะครับผมนะฮะ หมายเลขสิบสี่นะครับผมนะ ข้างหน้าเรานี่เองนะ ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวแอบข้างดีๆก่อนนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเอารถลงก่อนนะครับผมนะจะได้ทดสอบระบบไปด้วยกันเลยครับผมนะฮะ
Okay.
รถนี่ไหลทุกคันเลยนะ น้ำหนักมันเยอะไปหรือเปล่านะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคนะครับณาบุญพัฒนานะครับผมนะใครที่สนใจนะติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยนะฮะราคาไม่ถึงพันนะตรงนี้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรากางอุ้มแล้วก็ทำการเกี่ยวเลยนะครับผมนะฮะ ถึงแล้วมาถึงแล้วนะ ระบบพุลเล่นะหมุนกับทุกตัวนะครับผมนะหมุนทุกตัวไม่ใช่เกือบทุกตัวนะฮะ สวยงามนะคุ้มแน่นอนครับคันนี้ เราปรับหัวเกี่ยวให้พอดีก่อนนะครับผม ระบบ ตัวแอร์ยกขึ้นลงได้ครับผมนะฮะสมจริงนะ ณาบุญพัฒนานะครับผมนะฮะ ไม่ต้องรีบพี่เลยไม่ต้องรีบ <laughs> เก็บขอบก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปนะเก็บขอบ สวยงามครับคันนี้ จัดไปคุ้มแน่นอนนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ทำคลิปนะผมนะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับผมนะเอาไปเล่นเองก็ดีนะครับผมเหมือนกันนะครับผมนะ นะฮะ โอ้โหเก็บขอบก่อน เดี๋ยวเราตัดตัดแบบตรงๆเลยดีกว่าเนาะจะได้ขับง่ายนะ เสียงเกี่ยวสมจริงมากเลยนะครับ โอ้หน้าค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมนะ วิ่งสบายๆเลยนะฮะ ตรงแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองภายในครับผมนะว่าจะสมจริงขนาดไหนครับ แหมตู้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะทุกคนนะฮะโอ้ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะ ไม่ขับตู้แอร์ไม่ไหวนะทุกคนนะฮะ เป็นลมตายง่ายๆเลยนะทุกคนนะครับผมนะฮะ <laughs> เอียงนิดนึงนะครับผมนะฮะพื้นที่ของนานะ รถเราก็ไม่หวั่นนะครับผมวิ่งชิวเลยครับสบายๆนะครับผม ไม่มอนิเตอร์นะฮะไม่ได้เปิด YouTube ดูนะฮะ เดี๋ยวจะเพลินไปหน่อยนะฮะตกคลองตก คันนาได้นะครับผมนะฮะ ไล่นกไล่หนูนะฮะ บางคนก็ว่าบีบแต่บอกเจ้าที่เจ้าทางนะบางคนก็บีบ ไล่นกไล่หนูนะครับผมนะฮะไล่งูนะครับผมนะกลัวจะไปเหยียบมันนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะฮะ ลุยกันยาวๆนะทุกคนนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมชื่นชอบมอดแบบเป็นไทยนะเกม Farming นะครับผมนะฮะ Simulator นะครับผมนะ ทั้งสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบสองนะครับผมนะก็อย่าลืมกด ไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะฮะเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะเด้งไปที่หน้าจอมือถือของน้องๆนะครับผมนะ ได้รับชมก่อนใครเพื่อนนะครับผมนะฮะ ได้คอมเมนต์ทันเนาะ <laughs> ไปไปไป รอบหนึ่งนะฮะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ ของอุ้มนะ เหมือนภาพมันจะแหลกนิดนึงนะทุกคนนะฮะน่าจะปรับสูงไปหน่อยนะครับผมนะฮะ ทำแบบสวยๆนี่มันก็จะกินทรัพยากรนะทำให้ดูแหลกนะ นี่แบบในต้นไม้มันเยอะนะทุกคนนะฮะ <laughs> มันก็เลยดูแหลกๆสะดุดสะดุดนิดนึงนะ สะดุดตานิดนึงนะฮะ ลุยกันต่อยาวๆครับทุกคนนะครับผม โอ้โหเกี่ยวเร็วแล้วก็แรงมากเลยนะ ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ก็ถือว่าปกตินะครับบางคนชอบยี่สิบห้าเลยนะวิ่งแบบโอ้โหอย่างกับจรวดนะทุกคนนะ ยังไม่เร็วเกินนะทุกคนนะครับผมนะ คิดว่าน่าจะเต็มพอดีนะฮะแปลงนี้นะ เต็มอุ้มพอดีนะครับผม ความจุอุ้มนี่ตั้งไว้ที่หนึ่งหมื่นนะทุกคนนะครับผม ความจุของอุ้มนี่เราสามารถแก้ไขได้นะครับผมนะ แก้ตัวเลขในโค้ดนะครับผมนะฮะว่าเราต้องการให้มันเต็มช้าหรือเต็มเร็วนะฮะ เต็มช้าเราก็เพิ่ม ความจุเข้าไปนะครับประมาณหนึ่งหมื่นนะ เนี่ยเดิมติดรถมาได้อยู่ประมาณ สี่พัน นะทุกคนนะฮะ เวลาเกี่ยวมันก็จะเต็มไวนะทุกคนนะ แล้วแต่คนจะชอบนะ เอา เป็นไงตรงนี้ขาด คิดว่าน่าจะเต็มพอดีนะครับผมนะฮะเหลือประมาณครึ่ง อ่าตอนนี้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เหลือนิดเดียวนะครับผมนะเร่งมือกันหน่อยเร่งมือกันหน่อยนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะครับผมนะฮะ
Okay.
หนึ่งรอบนะครับผม ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะครับผมนะฮะ ก็ผ่านนะครับคันนี้นะครับปล่อยได้นะทุกคนนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับผมนะ ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับผมล่างคลิปนะฮะ ลูกค้าเก่ามีส่วนลดนะครับผม ระบบจัดเต็มนะครับหมุนทุกจุดนะครับผม เป็นเล่นะ เสียงของรถนี่มีสองเสียงนะผมอันนี้เป็นเสียงที่สองนะฮะ อีกเสียงหนึ่งก็จะสมจริงกว่านี้นะฮะ ก็เราสามารถเลือกตอนที่เราซื้อรถในสโตร์นะครับผมนะมีสองเสียงสองเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้านิดนึงนะทุกคนนะฮะเก็บให้เก็บให้หมดเก็บให้หมดนะ โอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ